สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เนาะยายวันจะให้พามา หาพระองค์องค์ท่านเนาะ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช
สังสังวนะ
สกลมหาสังฆริ นายกหรือเจริญสุว พระ วัฒโน เนาะเป็น พระสังฆราชองค์แรกหรือเปล่าพ่อ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ใช่ไหม เนาะเดี๋ยวเรามาดูประวัติท่าน มีไก่ด้วย นะเรามาดูประวัติท่านกันนะคะ สมเด็จพระญาณ สังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกหรือว่าเจริญเนาะ ท่านก็ให้คำโอวาทว่าอะไรที่ดีงามให้รีบทำเสีย อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อมีโอกาสทำได้ผ่านพ้นไปจะไม่มีโอกาสเช่นนั้นอีก อันนี้คือเป็นคำโอวาทของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้านะคะ อันนี้องค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะ เมื่อกี้องค์ที่สิบสามนะพ่อ อันนี้องค์ที่สิบเก้าเนาะ นี่ ท่านทำไมทำไมถึงไก่ถึงมีไก่ใช่ไหม ยายวันก็อยากจะถามอยู่ว่าทำไมท่านถึงมีไก่แล้วก็มีมีมีสุนัขเนาะนั่งข้างกายท่านเนาะ ก็จะมีคำอธิบายให้ให้ให้เราได้ ได้ได้เข้าใจว่า สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ทรงมีพระเมตตาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายดังนั้นเช่นเจ้าบอดอ๋อเจ้าบอดนี่คือไก่นะคะไก่ตาบอดและเจ้าจุดเจ้าจุดคือสุนัขเนาะที่รอเข้าเฝ้า ยังตำหนัก คอยท่าปาโมท เนาะ วัดบวรนิเวศที่พระองค์จะทรงอุ้มหยอกล้อสนทนาอยู่เสมออ๋อนี่เป็นเป็นเป็นเพื่อนคู่กายท่าน ไก่ไก่ก็คือเจ้าบอดเนาะตาบอดนะพ่อไก่อะ ตาบอดอันนี้ก็เป็นสุนัขลายจุดเนาะ สอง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 สิ่งมีชีวิตนี้พระองค์จะอุ้มและหยอกล้อมาเล่นเนาะเดี๋ยวเยาวันจะพาไปดูอีก อีกอีกอีก หลวงปู่มั่นภูริทัตโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโทแล้วก็พระอาจารย์เสา พระอาจารย์เสากันตสีโลเนาะ
เออ
พระเกจิอาจารย์ดังทั้งสองท่าน อันนี้คือ หลวงปู่มั่นใช่ไหมพ่อ
เออ
อันเนี้ยหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนาะ เอฟ ซี ที่วันก็ขึ้นไม่ถึง <laughs> นี่คือหลวงปู่มั่นแล้วอีกองค์หนึ่งก็คือ คือใครนะพ่อ มองไม่เห็นหน้าท่าน
พระอาจารย์เสา กันตสีโล
อืม พระอาจารย์เสาเนาะ อีกคนนึงก็คือพระอาจารย์เสาเนาะ
เนี่ย
อันนั้นคือพระอาจารย์มั่นเนาะ ที่เราได้รู้จักกันดี
แกก็ถอยมาหน่อยจะได้ดูถ้ำไงแกจะได้ดูถ้ำไง
อืม ก็ ก็นี่อยู่ในถ้ำ อยู่บนชะง่อนหิน นั่นถ้ำ อืม เนาะ
อ่าตอนนี้ของพระอาจารย์เสา
อืม พระ คราวนี้เรามาดูประวัติของพระอาจารย์เสานะ พระอาจารย์เสากันตสีโลนะ ท่านก็จะให้โอวาทกับเราว่า จิตเอาลมหายใจเป็นสิ่งรู้ สิ่งสติเอาลมหายใจเป็นสิ่งระลึกเนาะ
สติ
ท่านก็ให้โอวาทกับพวก พวก พวกอะไร พูดไม่ออกแล้ว อืม เดี๋ยวเราไปดูพระอาจารย์มั่น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะ ท่านก็ให้บอกว่าชีวิต ที่มีความดี อาจมิใช่ความยิ่งใหญ่ ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้นเนาะ นี่เป็นคำสั่งสอนของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะ เราก็จำคำท่านแต่ละองค์ละองค์มาคิดเนาะ เหมือนให้สติเตือนใจเนาะ ดูแกจะอยู่ในถ้ำนะ เหมือนถ้ำจริงๆ <laughs> ถอย เดี๋ยว อุบาสิกา กีนาคายนเนาะ อุบาส กีนาคายนเนาะ อันนี้เป็นอุบาสิกา เป็นแม่ชีหรือเป็นอะไรพ่อ
เมื่อกี้ฮะ
ใช่ไหม ขอโทษนะคะ รู้ขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติท่านเนาะ
ข้าพเจ้าขอตั้งอธิษฐานน้ำตามไปและข้าพเจ้าให้ให้โตให้
อุบาสิกากีนานายนเนาะ หรือกอไก่เขาสวนหลวง ท่าน ท่านคือ หรือท่านกอเขาสวนหลวงชาวราชบุรีเนาะ ท่านเป็นผู้มีจิตเมตตาเนาะ ก็ท่านก็จะให้ว่าเรามีมือ มีเท้า มีปัญญา ทำไมจะต้องไปเป็นทาสเขาทั้งกายและใจ คนอ่อนแอเท่านั้นที่ต้องพึ่งผู้อื่น ผลที่สุดก็ได้ได้รับความทุกข์ตลอดชีวิต อันนี้เป็นคำ โอวาทของอุบาสิกากีนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพา
ขาโตภควตาธัมโมธัมมัง
อุบาสิกาไป เนาะ หรือว่าคุณแม่แก้ว
สุปฏิปันโน
คุณแม่แก้วนะคะ
สัง
คุณแม่แก้วนะคะ คุณแม่แก้วค่ะ ลูกขอกราบนะคะ ขอให้สิ่งที่ลูกได้กู้คืนกลับมาด้วยนะคะ อันนี้คือ คุณแม่แก้วนะคะ เรามาดูประวัติท่านเนาะ อุบา อุบาสิกาไป เสียง เสียงล้ำคุณแม่แก้วเนาะ ท่านก็ให้คติธรรมประจำใจของเราว่า ให้พากันตั้งใจภาวนาทำสมาธิอย่าเกียจค้าน เอาขันธ์ห้าเป็นขันบูชา เอาหัวใจเป็นเทียนได้ส่องทาง ให้พบเห็นทางพ้นทุกข์เกิดเป็นคน ให้ตั้งอยู่ในศีลอย่าลืมหมิ่นต่อธรรม สาธุขอให้ลูกประสบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุ
อย่าได้หมิ่นต่อธรรม
อันนี้ก็เป็นอุบาสิกาไปเนาะ ในวันก็ จบ แค่นี้ก่อนนะคะ เห็นเป็นยังไงก็โปรด กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะคะ